ที่ทำงาน toxic เราจะรับมือยังไง มาดูกันครับ นี่คือคู่มือเพื่อความอยู่รอด ความรู้สึกนี้หลายคนก็เป็นครับ ที่ทำงานเก่ามันทิ้งบาดแผลไว้ในใจเราได้จริง ๆ คำว่า toxic เนี่ยจริง ๆ มันคืออะไร มันไม่ใช่แค่วันแย่ๆนะครับ แต่เป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายกันซ้ำๆต่างหาก ปัญหามันอยู่ที่ระบบไม่ใช่ตัวบุคคลครับ ซึ่งมันทำให้คนข้างในรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย การบูลลี่มันก็มีหลายแบบนะ ตั้งแต่ด่ากันตรงๆ ไปจนถึงการแบนเงียบๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน สำคัญมากเลยนะครับ ภาวะหมดไฟไม่ใช่ความผิดของเรา แต่มันคือปฏิกิริยาของร่างกายต่อที่ทำงานแย่ๆ นั่นเอง แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าหัวหน้าคนไหน toxic มาดูวิธีที่เขาใช้ควบคุมทีมกันเลย ทั้งหมดนี่แหละครับ ที่ทำลายความเชื่อใจกันทำให้ทีมแตกแยก และทุกคนก็อยู่กันแบบกลัวๆ บริษัทก็พยายามแก้ burnout นะ แต่ส่วนใหญ่มักจะแก้ไม่ตรงจุด เพราะมองปัญหาผิดไปครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ สวัสดิการดีแค่ไหน ก็ซ่อมระบบที่พังจากข้างในไม่ได้หรอกครับ คำพูดอย่างคิดบวกสี่เนี่ยแหละครับ ที่บางทีก็ทำให้เรารู้สึกผิดกับอารมณ์ลบของตัวเอง ถ้าระบบมันแย่แล้วเราจะรอดระยะสั้นยังไง เราต้องมีกลยุทธ์เฉพาะหน้าเพื่อ save ใจตัวเองก่อนครับ นี่แหละครับ คือวิธีที่จะช่วยให้เรากลับมาคุมเกมได้อีกครั้ง แล้วก็ปกป้องใจตัวเองไว้ รอดได้แล้ว แต่เป้าหมายต่อไปคือต้องเติบโต ซึ่งนั่นหมายถึงการวางแผนทางออกอย่างจริงจัง การมีแผนนี่สำคัญที่สุดเลย เพราะมันทำให้เรามีความหวัง และรู้สึกว่าชีวิตยังเป็นของเราครับ การออกมาได้ไม่ได้แปลว่าจบนะครับ การฟื้นฟูจิตใจหลังเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยสำคัญมากๆเลย พอออกมาได้แล้วก็ต้องโฟกัสที่การฟื้นฟูตัวเองครับจำไว้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา แต่ละ step ที่ว่ามาก็เหมือนการค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ความมั่นใจของเราให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งครับ สุดท้าย ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่าการลาออกไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกตัวเอง ซึ่งเป็นชัยชนะที่แท้จริงครับ
ฝากกดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วยนะคะ